เคยรู้สึกเหนื่อยไหมคะ กับการวิ่งไล่ตามภาพลักษณ์ที่สังคมบอกว่าดี กับความเชื่อที่ว่า ถ้าเรายังไม่สวยพอ หรือหล่อพอ เราอาจจะไม่มีวันได้เจอกับรักแท้ เราใช้เวลามากมายไปกับการพยายามเปลี่ยนแปลงภายนอก จนบางทีก็หลงลืมที่จะดูแลโลกที่อยู่ข้างใน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Awakyn Podcast ถ้าวันนี้เราจะบอกคุณว่ากฎเกณฑ์ทั้งหมดนั้นอาจไม่เป็นความจริงล่ะ ถ้าแม่เหล็กที่ทรงพลังที่สุดในการดึงดูดความรักไม่ได้อยู่ในกระจก แต่อยู่ในสนามพลังงานที่มองไม่เห็น ซึ่งอยู่รอบตัวเราทุกคน ตลอดการเดินทาง ห้า บทต่อจากนี้ เราจะพาคุณไปทลายกำแพงความเชื่อเก่าๆ เราจะไปสำรวจคลื่นความถี่ที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณ และเรียนรู้วิธีปรับจูนมันใหม่จากข้างใน จนคุณสามารถแผ่รังสีแห่งความรักออกไปได้อย่างเป็นธรรมชาติ และสุดท้ายเราจะมาเรียนรู้วิธีเปิดประตูหัวใจ เพื่อต้อนรับความสัมพันธ์ที่สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของคุณ ไม่ใช่ตัวตนที่คุณพยายามจะเป็น นี่คือการเดินทางที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อความรักไปตลอดกาล ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มต้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ บทที่หนึ่ง ทลายกำแพงภาพลักษณ์ ทำไมความสวย หล่อ ถึงไม่ใช่คำตอบของรักแท้ เราเข้าใจดีเหลือเกิน ความรู้สึกที่เหมือนต้องพยายามอยู่ตลอดเวลา พยายามที่จะสวยขึ้นอีกนิด หล่อขึ้นอีกหน่อย วิ่งไล่ตามมาตรฐานของสังคมที่บอกว่าเราต้องเป็นแบบไหน เพื่อให้ใครสักคนหันมามอง เราส่องกระจกทุกวัน เห็นแต่จุดที่ต้องแก้ไข จนบางครั้งเราอาจจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าตัวตนที่แท้จริงของเราข้างในนั้นรู้สึกอย่างไร แต่ถ้าวันนี้เราจะลองมองเรื่องนี้ในมุมใหม่ล่ะ ถ้าสิ่งที่เราวิ่งไล่ตามมาตลอด มันอาจจะเป็นแค่ภาพลวงตา เป็นกำแพงที่เราสร้างขึ้นมาเองโดยไม่รู้ตัว ความจริงก็คือ แรงดึงดูดที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาลนี้ ไม่ใช่สิ่งที่มองเห็นได้ด้วยตา ไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบของรูปลักษณ์ภายนอก แต่มันคือสิ่งที่เรียกว่า สนามพลังงาน หรือ energy field ที่เราทุกคนกำลังแผ่ออกไปในทุกๆวินาที ฟังดูอาจจะเหมือนเรื่องไกลตัวใช่ไหม แต่จริงๆ แล้วมันใกล้ชิดกับเรามาก ในทางวิทยาศาสตร์และจิตวิทยาการรับรู้ สมองของมนุษย์เราถูกออกแบบมาอย่างมหัศจรรย์ มันไม่ได้แค่ประมวลผลว่าใครหน้าตาเป็นอย่างไร แต่มันกำลังอ่านสัญญาณที่ลึกซึ้งกว่านั้น มันอ่านภาษากาย อ่านแววตา มันสัมผัสได้ถึงความมั่นใจ หรือความหวาดหวั่นที่ฉายออกมาจากข้างใน เคยสังเกตไหมว่าทำไมบางคน ที่อาจจะไม่ได้มีหน้าตาโดดเด่นอะไร แต่เวลาเราอยู่ใกล้ๆ กลับรู้สึกสบายใจ รู้สึกอบอุ่น และอยากเข้าไปพูดคุยด้วย นั่นแหละคือพลังงานที่เขาส่งออกมา ลองนึกภาพตามเรานะ มีคนสองคนเดินเข้ามาในห้อง คนแรกสวยราวกับภาพวาด แต่แววตาเต็มไปด้วยความกังวล คอยชำเลืองมองว่ามีใครสนใจตัวเองไหม ภาษากายห่อเหี่ยว เหมือนกำลังตะโกนบอกโลกว่า ฉันไม่มั่นใจในตัวเองเลย กับอีกคนหนึ่ง ที่หน้าตาอาจจะธรรมดามากๆ แต่เขากลับเดินเข้ามาด้วยรอยยิ้มที่จริงใจ หลังตรง สายตามองไปข้างหน้าอย่างสงบนิ่ง พลังงานรอบตัวเขา มันเหมือนมีแสงอุ่นๆ แผ่ออกมา เป็นพลังของคนที่พอใจในตัวเอง รู้สึกดีกับตัวเองจากข้างใน ถ้าเป็นเรา เราจะอยากเข้าไปทำความรู้จักกับคนไหนมากกว่ากัน เห็นไหมว่า สุดท้ายแล้วสิ่งที่ดึงดูดใจเราจริงๆ มันไม่ใช่โครงสร้างของใบหน้า แต่มันคือโครงสร้างของพลังงานที่อยู่ข้างในต่างหาก กำแพงที่เราต้องทลาย อาจไม่ใช่กำแพงของความสวยหรือไม่สวย แต่อาจเป็นกำแพงในใจเราเอง ที่คอยบอกกับเราซ้ำๆว่าเรายังดีไม่พอ บทที่สอง คลื่นความถี่แห่งตัวตน คุณกำลังส่งสัญญาณแบบไหนออกไป หลังจากที่เราได้เห็นแล้วว่า สิ่งที่สำคัญกว่ารูปลักษณ์ภายนอกคือสนามพลังงาน คำถามต่อไปก็คือ แล้วสนามพลังงานของเราล่ะกำลังส่งสัญญาณแบบไหนออกไป ในโลกของพลังงานจักรวาล เราเรียกสิ่งนี้ว่า คลื่นความถี่ส่วนตัว หรือ personal vibration มันไม่ใช่เรื่องลึกลับซับซ้อนอะไรเลย แต่มันคือผลรวมของทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเรา ความคิด ความเชื่อ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความรู้สึกที่เรามีต่อตัวเอง ทั้งหมดนี้รวมกันเป็นเหมือนสถานีวิทยุส่วนตัว ที่กำลังออกอากาศอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม ในทางวิทยาศาสตร์ สิ่งนี้เชื่อมโยงโดยตรงกับระบบความเชื่อ หรือ belief system ที่ฝังรากลึกอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา ความเชื่อเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็น ฉันไม่ดีพอ ความรักเป็นเรื่องยาก หรือคนดีๆไม่มีอยู่จริง มันไม่ได้อยู่แค่ในหัวของเรา แต่มันแสดงออกมาผ่านพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ ในทุกวัน มันแสดงออกผ่านวิธีที่เราเดิน วิธีที่เราพูด วิธีที่เราสบตาผู้คน หรือแม้กระทั่งการตัดสินใจว่าจะยิ้มให้คนแปลกหน้าหรือไม่ พฤติกรรมอัตโนมัติเหล่านี้รวมกันเป็นสัญญาณที่ทรงพลัง และคนรอบข้างสามารถรับรู้ได้ แม้พวกเขาจะไม่เข้าใจว่าทำไมถึงรู้สึกแบบนั้นก็ตาม ตอนนี้ลองค่อยๆหันกลับมามองตัวเอง ด้วยสายตาที่อ่อนโยนนะ ไม่ต้องตัดสิน แค่สำรวจ ลองถามตัวเองเบาๆว่า ลึกๆแล้ว เราเชื่อว่าเราคู่ควรกับความรักแบบไหน เวลาที่เราอยู่คนเดียวเงียบๆ เราพูดกับตัวเองในหัวว่าอย่างไร เราให้กำลังใจตัวเอง หรือเรากำลังซ้ำเติมตัวเอง คำตอบที่เราได้ยิน นั่นแหละ คือเนื้อหาของสถานีวิทยุที่เรากำลังออกอากาศ คือรูปแบบของความเชื่อเดิมๆ ที่อาจจะฉุดรั้งเราไว้โดยไม่รู้ตัว มันเหมือนกับเรื่องของคนคนหนึ่งที่มีความเชื่อฝังใจว่า ของดีๆ ไม่เคยเป็นของเรา โดยไม่รู้ตัว เขาก็มักจะดึงดูดสถานการณ์ที่เข้ามาตอกย้ำความเชื่อนั้นซ้ำๆ อาจจะด้วยการเผลอไปสนใจคนที่ไม่เคยคิดจะจริงจัง หรือเมื่อมีความสัมพันธ์ดีๆ เข้ามา ก็กลับเป็นฝ่ายที่คอยหาเรื่องทำลายมันลงเสียเอง เพราะจิตใต้สำนึกของเขากำลังพยายามพิสูจน์ว่า ความเชื่อที่ว่าของดีๆ ไม่เคยเป็นของเรานั้นเป็นเรื่องจริง นี่ไม่ใช่เรื่องของโชคร้าย แต่มันคือผลลัพธ์โดยตรงของคลื่นความถี่ที่เราส่งออกไป ดังนั้น การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง จึงต้องเริ่มต้นจากการเปลี่ยนสถานีจากข้างในตัวเราเอง บทที่ สาม ปรับจูนสถานีภายใน ปฏิบัติการเปลี่ยนคลื่นความถี่เพื่อดึงดูดรัก เมื่อเราเริ่มตระหนักแล้วว่า เรามีสถานีวิทยุส่วนตัวที่กำลังออกอากาศอยู่ ขั้นตอนต่อไปที่ทรงพลังที่สุด คือการเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ควบคุมสถานีนั้นด้วยตัวเอง เราจะเริ่มปรับจูนคลื่นความถี่ของเราใหม่ จากคลื่นของความขาดแคลน ไปสู่คลื่นของความรักและความรู้สึกดีกับตัวเอง ในมุมของพลังงานจักรวาล จุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดคือการตั้งเจตนา หรือ setting intention มันคือการตัดสินใจอย่างแน่วแน่กับตัวเอง และกับจักรวาลว่า นับจากนี้ฉันจะเปิดรับความรักที่สอดคล้องกับคุณค่าที่แท้จริงของฉัน จากนั้นเราจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่า ภาพในใจ หรือ Cosmic Visualization เพื่อสร้างพิมพ์เขียวพลังงานของความรักที่เราต้องการขึ้นมา ไม่ใช่แค่การนึกภาพลอยๆ แต่คือการเข้าไปรู้สึกถึงมันจริงๆ รู้สึกถึงความอบอุ่น ความปลอดภัย และความสุขของการได้อยู่ในความสัมพันธ์นั้น ราวกับว่ามันเกิดขึ้นแล้วจริงๆ สิ่งที่เราทำนี้มีคำอธิบายที่ชัดเจนในทางวิทยาศาสตร์ กระบวนการนี้เรียกว่า neuroplasticity ซึ่งก็คือความสามารถของสมองในการเปลี่ยนแปลงและสร้างเส้นทางประสาทขึ้นมาใหม่ ทุกครั้งที่เราจินตนาการและรู้สึกถึงประสบการณ์ใหม่ๆ สมองของเรากำลังสร้างและเสริมความแข็งแรงให้กับเส้นทางของความรู้สึกนั้น เรากำลังฝึกสมองให้คุ้นเคยกับความรู้สึกของการเป็นที่รัก และเมื่อสมองคุ้นเคย มันจะเริ่มมองหาและสร้างความเป็นจริงที่สอดคล้องกับความรู้สึกนั้นขึ้นมา มันคือการเปลี่ยนโปรแกรมในจิตใต้สำนึก จากโปรแกรมเก่าที่บอกว่าเราไม่ดีพอ ไปสู่โปรแกรมใหม่ที่บอกว่าเราคือคนที่คู่ควรกับความรักอย่างที่สุด เรามาลองทำสิ่งนี้ไปพร้อมๆกันนะ ลองหาเวลาเงียบๆให้กับตัวเอง แล้วลองเขียนสคริปต์พลังงาน ไม่ต้องใช้ปากกา แต่เขียนมันขึ้นมาในใจ เขียนเรื่องราวของตัวเราในเวอร์ชั่นที่มีความสุขกับความรัก เขารู้สึกอย่างไร เขาปฏิบัติต่อตัวเองอย่างไร เขาใช้ชีวิตในแต่ละวันด้วยพลังงานแบบไหน หายใจเข้าลึกๆ แล้วปล่อยให้ความรู้สึกเหล่านั้นแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย ทำแบบนี้ซ้ำๆทุกวัน เหมือนการออกกำลังกายให้กับสมองและหัวใจเรา มีเคสตัวอย่างมากมายของผู้คนที่เริ่มจากการฝึกฝนง่ายๆแบบนี้ แค่การขอบคุณสิ่งดีๆในตัวเองทุกคืนก่อนนอน และจินตนาการถึงอ้อมกอดที่อบอุ่น เพียงไม่นาน พลังงานรอบตัวของพวกเขาก็เริ่มเปลี่ยนไป จากความรู้สึกโหยหา กลายเป็นความรู้สึกที่เปี่ยมล้น และพร้อมที่จะแบ่งปัน นี่คือจุดเริ่มต้นของการปรับจูนสถานีภายใน ที่จะเปลี่ยนโลกทั้งใบของเรา บทที่ สี่ จากความคิดสู่การกระทำ การใช้ชีวิตในฐานะแม่เหล็ก เมื่อเราได้เริ่มปรับจูนสถานีภายใน ได้ฝึกฝนการสร้างความรู้สึกดีๆกับตัวเอง จักรวาลก็จะเริ่มทำงานในรูปแบบที่น่าทึ่ง โลกภายนอกจะเริ่มสะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้นภายในตัวเรา แต่การเป็นแม่เหล็กไม่ใช่การนั่งเฉยๆ แล้วรอให้ความรักวิ่งเข้ามาหา มันคือการใช้ชีวิตด้วยพลังงานใหม่ที่เราสร้างขึ้น มันคือการเปลี่ยนจากความคิดไปสู่การกระทำที่สอดคล้องกับคลื่นความถี่ใหม่ของเรา เราจะเริ่มสังเกตเห็นโอกาสและพวกคนดีๆ ที่ก่อนหน้านี้เราอาจไม่เคยเห็น เพราะคลื่นความถี่ของเรามันไม่ตรงกัน ในทางวิทยาศาสตร์สมอง มีส่วนหนึ่งที่เรียกว่า Reticular Activating System หรือเรียกย่อๆว่า อาร์ เอ เอส มันทำหน้าที่เหมือนเป็นยามเฝ้าประตูให้กับสมองของเรา คอยกรองข้อมูลมหาศาลในแต่ละวัน และอนุญาตให้เฉพาะสิ่งที่เราให้ความสำคัญ หรือสิ่งที่เราโฟกัส ผ่านเข้ามาในรับรู้ของเราได้ ยกตัวอย่างเช่น ตอนที่เราอยากได้รถยนต์สีแดง เราจะเริ่มเห็นรถสีแดงเต็มถนนไปหมด ไม่ใช่เพราะรถสีแดงมันเพิ่มจำนวนขึ้น แต่เป็นเพราะ อาร์ เอ เอส ของเราได้รับคำสั่งให้มองหามัน เช่นเดียวกัน เมื่อเราเปลี่ยนโฟกัสจากความไม่สวยไม่หล่อ หรือความขาดแคลน ไปการมองหาคุณค่าในตัวเอง และความสุขในปัจจุบัน อาร์ เอ เอส ของเราก็จะเริ่มทำงานเพื่อหาหลักฐานมายืนยันความเชื่อใหม่นั้น เราจะเริ่มเห็นรอยยิ้มที่คนอื่นส่งมาให้ เราจะเริ่มได้ยินคำชมเล็กๆ น้อยๆ เราจะเริ่มรู้สึกถึงความเป็นไปได้ใหม่ๆ รอบตัว แล้วการใช้ชีวิตในฐานะแม่เหล็กมันเป็นอย่างไร มันคือการตัดสินใจเล็กๆ ในแต่ละวัน ที่จะทำสิ่งต่างๆ ด้วยพลังงานของความรัก แทนที่จะเป็นความกลัว มันคือกล้าที่จะไปร้านกาแฟใหม่ๆ คนเดียว เพราะเรารักที่จะได้อยู่กับตัวเอง ไม่ใช่เพราะหวังจะเจอใคร มันคือการเริ่มทำกิจกรรมที่เราเคยอยากทำมานาน ไม่ว่าจะเป็นการเต้นรำ การปีนเขา หรือการเรียนภาษาใหม่ๆ เพื่อเติมเต็มความสุขให้ตัวเอง มันคือการสบตาและยิ้มให้ผู้คน ด้วยความรู้สึกที่เป็นมิตรและเปิดกว้าง ไม่ใช่การประเมินว่าใครจะมาเป็นคู่ของเราได้บ้าง ลองนึกภาพเปรียบเทียบดูนะ คนที่ไปงานเลี้ยงด้วยความคิดว่าคงไม่มีใครสนใจเราหรอก พลังงานของเขาจะหดหู่และปิดกั้น กับอีกคนที่ไปงานเดียวกันด้วยความรู้สึกที่ว่า เรามาที่นี่เพื่อมีความสุขและแบ่งปันพลังงานดีๆ พลังงานของเขาจะเปล่งประกายและเปิดรับ การกระทำภายนอกอาจจะเหมือนกัน แต่พลังงานที่ส่งออกไปนั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง และนั่นคือสิ่งที่สร้างผลลัพธ์ที่แตกต่างกันอย่างมหาศาล บทที่ ห้า การรับรู้และเปิดรับ เมื่อรักแท้มาเคาะประตู และแล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่สวยงามที่สุด หลังจากที่เราได้เดินทางกลับเข้ามาดูแลโลกภายใน ได้ปรับจูนคลื่นความถี่ และได้เริ่มใช้ชีวิตด้วยพลังงานใหม่ จักรวาลก็จะเริ่มตอบรับ ความรักจะเริ่มปรากฏตัวขึ้นในรูปแบบต่างๆ แต่สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจก็คือ รักแท้ที่สอดคล้องกับพลังงานใหม่ของเรา อาจจะมาในรูปแบบที่แตกต่างไปจากภาพที่เราเคยสร้างไว้ในอดีต ในมุมมองของพลังงานจักรวาล เรามีสิ่งที่เรียกว่า ปัญญาญาณ หรือ intuition ซึ่งก็คือเสียงกระซิบที่แผ่วเบาจากภายใน เป็นเหมือนเข็มทิศจากจักรวาลที่คอยนำทาง การฝึกฝนที่จะฟังเสียงนี้จะช่วยให้เรารู้ว่าใครคือคนที่ใช่จริงๆ ไม่ใช่แค่จากเหตุผลหรือภาพลักษณ์ภายนอก แต่จากการรู้สึกถึงพลังงานที่สอดคล้องกัน ในทางวิทยาศาสตร์ สิ่งนี้เรียกว่า emotional resonance หรือการสั่นสะเทือนทางอารมณ์ มันคือความรู้สึกที่เกิดขึ้นเมื่อเราอยู่ใกล้ใครบางคนแล้ว เรารู้สึกเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ รู้สึกปลอดภัย สบายใจ เหมือนกับว่าชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ที่หายไปได้มาเจอกัน ความรู้สึกนี้แตกต่างจากความหลงใหลหรือความตื่นเต้นฉาบฉวย เพราะมันเป็นความรู้สึกที่สงบและมั่นคง เป็นสัญญาณบอกว่าคลื่นพลังงานของเราและของเขานั้นกำลังสั่นสะเทือนในระดับที่ใกล้เคียงกัน นี่คือตัวชี้วัดที่แท้จริง ที่ทรงพลังกว่าเงื่อนไขภายนอกใด ๆ ทั้งสิ้น เมื่อความรักนั้นมาถึง การเดินทางของเรายังไม่สิ้นสุด เพราะการเป็นแม่เหล็กไม่ใช่แค่เรื่องของการดึงดูด แต่มันคือการรักษาสนามพลังงานของเราให้สมดุลและงดงามอยู่เสมอ แม้จะอยู่ในความสัมพันธ์แล้วก็ตาม เรายังคงต้องกลับมาดูแลพื้นที่ภายในของเรา ยังคงต้องเติมความสุขให้ตัวเอง และยังคงต้องเป็นความรักที่เราอยากจะได้รับ ความสัมพันธ์ที่แท้จริง ไม่ใช่การหลอมรวมจนสูญเสียตัวตน แต่คือการที่คนสองคนที่มีพลังงานที่เปี่ยมล้นอยู่แล้ว ได้มาเดินเคียงข้างกัน และสนับสนุนให้แต่ละฝ่ายได้เปล่งประกายในแบบของตัวเองมากยิ่งขึ้น จากวันแรกที่เรามองกระจกแล้วเห็นแต่ข้อบกพร่อง จนถึงวันนี้ที่เราได้เรียนรู้ที่จะมองลึกเข้าไปข้างใน เราได้ทลายกำแพงของภาพลักษณ์ และได้ค้นพบว่า แหล่งกำเนิดของแรงดึงดูดที่แท้จริงนั้น อยู่ในตัวเรามาตลอด โปรดจงจำไว้เสมอว่า เราไม่ได้กำลังตามหารักแท้ แต่เรากำลังเป็นรักแท้ และเมื่อเราได้กลายเป็นพลังงานนั้นอย่างสมบูรณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่สอดคล้องกับพลังงานนั้น ก็จะถูกดึงดูดเข้ามาในชีวิตเรา อย่างเป็นธรรมชาติและงดงามที่สุด และแล้ว เราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของการพูดคุยในหัวข้อนี้แล้วนะคะ จากจุดเริ่มต้นที่เราตั้งคำถามกับกำแพงของภาพลักษณ์ จนมาถึงการค้นพบว่า พลังที่แท้จริงในการดึงดูดนั้น ซ่อนอยู่ในคลื่นความถี่ของเราเอง เราได้เรียนรู้ที่จะปรับจูนสถานีภายใน และแผ่ขยายพลังงานนั้นออกไปสู่โลกภายนอก จนพร้อมที่จะเปิดรับความรักที่สอดคล้องกับคุณค่าที่แท้จริงของเรา เราหวังว่าการเดินทางครั้งนี้ จะช่วยย้ำเตือนว่า เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้ใครมารัก แต่เราเพียงแค่ต้องกลับมารัก และยอมรับในตัวตนที่เราเป็น เพราะเมื่อเรากลายเป็นพลังงานแห่งความรัก เราก็จะดึงดูดความรักเข้ามาในชีวิตได้อย่างง่ายดาย และเป็นธรรมชาติที่สุด ขอบคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกคนจากใจจริง ที่เปิดใจและใช้เวลาร่วมเดินทางสำรวจโลกภายในไปพร้อมๆกันจนจบนะคะ ขอให้พลังงานแห่งรักที่งดงามที่สุด ได้ปรากฏขึ้นในชีวิตของทุกคนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ